การเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นของญี่ปุ่นเป็นประสบการณ์ที่ให้ความรู้สึกพิเศษตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวขึ้นขบวน รถไฟคันยาวสีขาวสะอาดตาพร้อมเส้นสายสีน้ำเงินที่ดูทันสมัยทำให้รู้สึกถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทันที บรรยากาศภายในสถานีเต็มไปด้วยความเป็นระเบียบ ผู้โดยสารทุกคนยืนรออย่างสงบเมื่อประตูรถไฟเปิดออกความรู้สึกตื่นเต้นก็เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง เมื่อเข้าไปภายในตัวรถกว้างโปร่งและสะอาดอย่างน่าประทับใจเบาะนั่งนุ่มสบายออกแบบตามสรีระสามารถเอนหลังได้พอดีทำให้การนั่งเป็นเวลานานไม่รู้สึกเมื่อยล้า หน้าต่างบานใหญ่ช่วยให้มองเห็นวิวภายนอกได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่ภูเขาหรือชนบททุกภาพเคลื่อนไหวผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่สวยงาม ชินคันเซ็นไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะ แต่เป็นเหมือนพื้นที่พักผ่อนที่เคลื่อนที่ได้ ความรู้สึกของความเร็วเกิดขึ้นโดยแทบไม่รู้ตัว รถไฟออกตัวอย่างนุ่มนวลไม่มีแรงสั่นสะเทือนให้รำคาญใจ เสียงรบกวนต่ำมากจนสามารถอ่านหนังสือ ทำงานหรือแม้แต่นอนหลับได้สบายความเงียบและความเสถียรทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลาย ต่างจากการเดินทางรูปแบบอื่นที่มักจะเหนื่อยล้า ชินคันเซ็นทำให้เวลาในการเดินทางกลายเป็นช่วงเวลาที่น่าเพลิดเพลิน ระหว่างทางสามารถเห็นทิวทัศน์ของญี่ปุ่นที่หลากหลาย ตั้งแต่ตึกสูงทันสมัยในโตเกียว ไปจนถึงหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่เงียบสงบภูเขาเขียวขจีและในบางฤดูอาจได้เห็นหิมะปกคลุม ความเร็วของรถไฟทำให้ภาพเหล่านี้ดูเหมือนภาพยนตร์ที่ฉายต่อเนื่อง สร้างความรู้สึกตื่นตาตื่นใจตลอดการเดินทาง การบริการบนชินคันเซ็นก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น พนักงานสุภาพเป็นมิตรและใส่ใจในรายละเอียดรถเข็นอาหารและเครื่องดื่มเคลื่อนผ่านอย่างเป็นระเบียบ ผู้โดยสารสามารถเลือกซื้ออาหารกล่องเบนโตะ เครื่องดื่มร้อนหรือเย็นและขนมต่างๆ การได้นั่งทานเบนโตะพร้อมชมวิวที่เคลื่อนไหวไปด้านนอกหน้าต่างเป็นเสน่ห์ที่หลายคนหลงรัก ในด้านของรุ่นและแบบของชินคันเซ็น แต่ละโมเดลมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ตั้งแต่รุ่นคลาสสิกไปจนถึงรุ่นใหม่ล่าสุดที่เน้นความเร็ว ความประหยัดพลังงานและความสะดวกสบายรูปทรงด้านหน้าที่ยาวและแหลมถูกออกแบบเพื่อลดแรงต้านอากาศ ทำให้การวิ่งด้วยความเร็วสูงเป็นไปอย่างราบรื่น ภายในก็ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ใช้วัสดุคุณภาพสูงระบบไฟส่องสว่างที่สบายตาและพื้นที่วางสัมภาระที่เพียงพอ ความตรงต่อเวลาเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจอย่างมาก รถไฟมาถึงและออกจากสถานีแทบจะตรงตามวินาที ทำให้ผู้โดยสารสามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างมั่นใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องความล่าช้านี่คือเหตุผลที่ชินคันเซ็นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมีประสิทธิภาพและความเป็นมืออาชีพของญี่ปุ่น การเดินทางไกลที่ปกติอาจใช้เวลาหลายชั่วโมงหรือทั้งวัน กลับถูกย่นให้สั้นลงอย่างน่าทึ่ง เมืองที่เคยอยู่ไกลกันกลายเป็นเหมือนอยู่ใกล้กันมากขึ้น ทำให้สามารถท่องเที่ยวหรือทำธุรกิจได้สะดวก การนั่งชินคันเซ็นจึงไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ได้สัมผัสประเทศญี่ปุ่นในมุมมองที่แตกต่าง บรรยากาศภายในขบวนยังให้ความรู้สึกปลอดภัยและเป็นระเบียบ ผู้โดยสารส่วนใหญ่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เสียงพูดคุยเบาๆไม่มีความวุ่นวายทำให้รู้สึกสบายใจเหมาะทั้งสำหรับนักท่องเที่ยวครอบครัวหรือคนทำงานความรู้สึกนี้ทำให้การเดินทางเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ เมื่อรถไฟแล่นด้วยความเร็วสูงแต่ภายในกลับนิ่งและสงบความรู้สึกเหมือนลอยอยู่บนรางการออกแบบทางวิศวกรรมที่แม่นยำทำให้แทบไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน นี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนประทับใจและอยากกลับมาใช้บริการอีกครั้ง ในช่วงเวลาที่นั่งมองวิวผ่านหน้าต่าง ความคิดต่างๆ ก็ผุดขึ้นมาบางคนใช้เวลาไตร่ตรองบางคนใช้เวลาเพลิดเพลินกับดนตรีหรือหนังที่เตรียมมา การเดินทางจึงกลายเป็นช่วงเวลาส่วนตัวที่มีคุณค่า ไม่ใช่แค่การรอให้ถึงปลายทาง เมื่อใกล้ถึงสถานีปลายทางรถไฟจะชะลอความเร็วอย่างนุ่มนวล ประตูเปิดออกอย่างเป็นระเบียบผู้โดยสารลงจากขบวนด้วยความรู้สึกพึงพอใจ หลายคนยิ้มและรู้สึกว่าเวลาเดินทางผ่านไปอย่างรวดเร็ว ประสบการณ์ทั้งหมดทำให้เข้าใจว่าทำไมชินคันเซ็นถึงถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถไฟที่ดีที่สุดในโลก การได้เดินทางด้วยชินคันเซ็นจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่เป็นเรื่องของความสุขความสบายและความประทับใจในทุกรายละเอียด ตั้งแต่การออกแบบเทคโนโลยีการบริการไปจนถึงบรรยากาศโดยรวมทุกอย่างผสานกันอย่างลงตัวทำให้การเดินทางกลายเป็นความทรงจำที่น่าประทับใจและอยากเล่าต่อให้ใครหลายคนฟัง